สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะ วันนี้ผมมีพระมาชมนะครับพี่ต้องบอกเลยว่าพระวันนี้โคตรถูกนะโคตรถูกเลย สำหรับเมื่อวานนี้ก็ ปิดไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะจะเยอะเลยแทบจะไม่เหลือพระเลยนะเมื่อวานนี้นะพี่นะ ก็ หลวงพ่อเงินเข้าใหม่ทุกองค์นะเข้าใหม่ทุกองค์ไม่มีซ้ำองค์เลยนะต้องบอกเลยว่าไม่มีซ้ำองค์ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะสายละเช้านี้นะต้องบอกก่อนว่าตื่นสายจริงๆนะเพราะว่า เมื่อคืนกินยาเข้าไปนะเดี๋ยวเรามาชมองค์แรกกันก่อนนะพี่นะ หลวงปู่ทวดนะหลังหนังสือ ซูมก่อนนะ เดี๋ยวจะไปทำงานไม่ทันนะฮะวันนี้นะ วันนี้มีนัดดูพระของลูกค้าในช่วงสายๆด้วยนะอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะ อันนี้เอา 1,000 บาทนะพี่นะ ถ้าผมได้พระวันนี้นะพี่นะถ้าได้พระวันนี้พระค่อนข้างจะเยอะนะ ผมตั้งใจแล้วว่าผมจะมาทำมาเล่นเกมนะกับ เพื่อนๆสมาชิก FC นะ อันนี้หลวงปู่ทวดนะหลังหนังสือสวยๆเลยนะอันนี้ 1,000 บาทนะฮะ ตั้งใจจะเล่นเกมก็ถ้าพระมันเยอะจริงๆเนี่ยผมก็กะว่าจะมาทำประมาณว่า เอามาลงคงไม่หมดนะเอามาลงคงไม่หมดผมก็จะประมาณว่า โอนเงินมานะคนละ 999 บาทนะเดี๋ยวผมเลือกพระให้คัดพระให้นะ อันนี้เป็น หลวงพ่อไปหรือว่าหลวงพ่อไปเหรอ หลวงพ่อไปนะเก่าจัดเลยเนี่ยฮะ เก่าจริงๆนะพี่ ปัดออกไหม ยังโหดเลยนะฮะ นี่ไวๆนะฮะขายไวๆ1,000 บาทนะฮะสนใจทักได้เลยนะพี่นะสำหรับใครที่ปิดพระเมื่อวานนะ ก็จะส่งวันพรุ่งนี้นะก็จะส่งวันพรุ่งนี้ แต่สำหรับใครที่ปิดพระชุดนี้นะ ก็จะส่ง วันจันทร์นะฮะ วันจันทร์ ก็อย่างช้าเลยไม่เกิน วันอังคารนะสำหรับ ใครที่ปิดพระชุดนี้นะผมจะพูดเผื่อไว้ก่อนนะพี่นะเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าผมจะต้องเดินทางไปไหนมาไหนมั่งนะแต่พูดเผื่อไว้ก่อนนะสำหรับลูกค้าที่รู้นะ ที่รู้กันอยู่แล้วว่าผมจะต้องเดินทางเนี่ยเขาก็จะเข้าใจ อันนี้เป็น เป็นหลวงพ่อกลั่นนะหลวงพ่อกลั่นวัดพญาต ผมไม่ค่อยเก่งนะฮะเรื่องเหรียญเนี่ยไม่เป็นด้วยนะฮะ แต่เห็นเหรียญมันเก่าดีฮะ 1,000 บาทนะ นี่ หลวงพ่อเงินนะโชว์เม็ดแร่เลยไหม <laughs> อันนี้คือเม็ดแร่นะพี่นะ นี่เม็ดแร่นะ กลดูโคตรง่ายนะองค์นี้นะกลดูโคตรง่ายเลย 1,000 บาทนะฮะ ไม่แพงราคานี้สำหรับนักสะสมนะ หลวงพ่อเงินมีทุกราคานะพี่นะ ของผมเนี่ยมีทุกราคา จะหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยนะ มีให้สะสมทุกราคา หลักแสนก็มีนะฮะหลักแสนก็มี อันนี้ก็คือพระกลิ่งนะ เก่าๆ1,000 บาทนะฮะ <coughs> โอ้ องค์นี้วางผิดนะวางผิด อ่ะไม่เป็นไรอ่ะ พระมันเยอะอ่ะพี่นะเนื่องจากที่ว่าพระมันเยอะเนี่ยบางทีเราหยิบออกมาเนี่ยมันหยิบผิดนะองค์นี้อย่างน้อยต้องมี 2,000 นะต้องบอกเลย ไม่เป็นไรนะฮะ บางทีอ่ะเราวางเนี่ยหนึ่งเลยคือเราจำทุนไม่ได้สองคือพระมันเยอะนะ เดี๋ยวถ้าผมรวมคลิปได้นะรวมพระได้มาผมจะเอามาให้ทุกท่านได้ชมก็คือ <coughs> เนี่ยนะ สภาพนี้ถือว่าเป็นสภาพพอใช้นะพี่นะแต่พระพิมพ์นี้ก็เป็นพระพิมพ์บีอ่ะนะที่ราคามัน ราคา 1,000 เนี่ยใครไม่ซื้อผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะพี่นะแต่สำหรับผมเนี่ยผมซื้อเกินนะซื้อเกิน ถ้าผมได้พระมาเยอะนะผม ถ้ามันเยอะเกินไปนะถ้ามันเยอะเกินไปผมอาจจะ ให้ทุกท่านประมาณว่า พี่โอนเงินมานะครับ999 บาทผมจะหยิบพระให้เลยนะ ผมจะหยิบเลยว่าประมาณแต่คนหนึ่งต้องได้พระ2 องค์ขึ้นไปนะ2 องค์ขึ้นไปอาจจะ2 องค์นะอาจจะ3 องค์4 องค์ก็แล้วแต่นะฮะ แต่ผมจะทำแบบนี้เล่นกับเพื่อนๆสมาชิก FC ถือว่าเป็นการคืนกำไรก็แล้วกันเพราะว่าเขาส่งพระมานะผมเห็นพระแล้วโคตรเยอะนะโคตรเยอะเลย นะ อ่ะอันนี้หลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อโสธรนะฮะ เหรียญ 1,000 บาทนะฮะ อันนี้ก็พิมพ์ ตัดชิดนะพิมพ์ตัดชิด อันนี้ก็ 1,000 บาทนะพี่นะ อันนี้มีจาน ป่ะ มีจานนะฮะ มีจาน คือการตัดข้างนะ ตัดชิดนะสวยๆเลยนะ 1,000 บาท อ่ะ นี่ก็เป็นพระไพรีพินาศนะ ไพรีพินาศ ดู เก่าจริงพี่นะพระเนี่ยเก่าจริง 1,000 บาท หลวงพ่ออะไรพ่อจาดนะพ่อจาดไม่ต่อโค้ดนะ ไม่ต่อโค้ด 1,000 บาท นี่ ดินยังอยู่เลยย้อนยุคหรือว่ายังไงไม่ทราบนะฮะ แต่รู้ว่า 1,000 บาทนะหลวงพ่อจาด นี่อันนี้ยังโหดนี่ อย่างกับพวกมาบางขุนพรหมเลยฮะเนี่ย นี่ดูเนื้อ พระเขาเป็นสามเหลี่ยมนะ อันนี้แกร่งมากเลยนะพี่นะแกร่งมากเลย เนี่ยพระเนื้อแกร่ง ไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรนะฮะ สามเหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยม เหมือนลักษณะเนื้อเหมือนสมเด็จเลยนะแต่องค์พระเนี่ยเหมือนสมเด็จเลย เหมือนสมเด็จชั้นเดียวอะ <laughs> อ่ะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ เหรียญอะไรเหรียญนี่ผม ไม่ค่อยถนัดนะส่วนมากผมจะถนัดแต่เหรียญ จันโค้งนะจันตรงนะ อันนี้จะเป็นเหรียญหนองโพ พระครูเดิม แต่เหรียญเขาคมมากนะพี่นะแต่เหรียญเขาใช้มานะ 1,000 บาทนะเอาไวๆนะแม่เอาไวๆ นี่ แจกแม่ครัวหลวงปู่เอี่ยม ตั้งได้นะฮะ แจกแม่ครัวหลวงปู่เอี่ยมนะ พระราคาหย่อนหย่อนกันไปนะพี่นะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเนี่ย แจกแม่ครัว อย่างโหดเลยนะอย่างโหดเลยนะ นี่ก็หลวงปู่เอี่ยม ปิดตา นี่เขาเรียกอะไรปิดตาหน้าหัวเข่าเหรอ เป็นชิ้นเงินนะพี่นะเป็นชิ้นเงินปิดตาเนี่ย นี่ชิ้นเงิน 1,000 บาทนะฮะ ไม่แพงวันนี้แบ่งปันกันจริงๆนะ นี่ องค์นี้ก็ 1,000 บาทนะสำหรับ พระพุทธชินราชใบเสมานะอันนี้ เป็นเนื้อชินเงินนะพี่นะสวยๆเลยนะองค์นี้นะ สวยจัด อันนี้ก็จะเป็น วัดทองนะพี่นะวัดทอง วัดทองเนื้อเมฆสิทธิ์นะเมฆสิทธิ์ เมฆพัดก็จะดำนะ วัดทอง สวยๆกันเลยนะ 1,000 บาทนะราคานี้ ไปไวแน่นอนพี่นะราคานี้ไปไวแน่นอนนะ สำหรับใครที่รอพระ500นะพระ500ช่วงนี้มีนะฮะอันนี้เสือหลวงพ่อวงนะ พระ500อ่ะไม่มีนะพี่นะตอนนี้เพราะว่า พระเนี่ยตอนเนี้ยนอกจากจะหายากแล้วนะพระยังราคา ถ้าไม่สู้ก็ไม่ได้พระอ่ะพี่นะถ้าไม่สู้ก็ไม่ได้พระนะ แต่ผมก็มองว่ามันก็สมเหตุสมผลนะกับราคาพระเนี่ยบางองค์เนี่ยราคาพระเนี่ย เราแบ่งปันในราคาขนาดเนี้ย มันก็ถูกเกินนะพี่นะถูกเกินนะ ผมก็เลยพยายามหานะไม่ใช่ว่าไม่พยายามนะพยายามหาเพื่อแบ่งเบาภาระนะ FC นะแต่หลวงพ่อวงนะ 1,000 บาทนะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูแถวที่ 1,500 บาทนะ เดี๋ยวเริ่มจากนี้ก่อนนะราคา หลายๆอย่างเนี่ยเราเบาลงมาแล้วนะพี่นะ อันนี้คือสิงห์ ระบบเหยื่อหลวงพ่อเดิมนะ มาพร้อมกรอบเลยนะ 1,500 บาท มาพร้อมกรอบเลย 1,500 บาทหรือใครอยากไปใส่กรอบสวยๆก็ แกะออกนะแกะออก นี่ แต่นี่มาพร้อมกรอบเลยชำนะเก่าชำ 1,500 บาทนะ มาดูหลวงพ่อเงิน นี่ อันนี้เป็น5ชายนะฮะ นี่ดูก้น โคตรมันเลยนะ เนี่ย5ชายองค์นี้โคตรมันเลย ดูหน้าเขารู้นะ5ชายนะ ถ้าคนเป็นนี่แยกหน้ารู้เลยนะแยกหน้ารู้เลย5ชาย สวยๆเลยนะ1,500 บาทนะพี่นะราคานี้มิตรภาพแล้วโอ้โหสุดๆละหลวงพ่อเงินนี่ถ้าพูดถึงก็เพชรพิจิตรนะ ราคานี่โคตรถูกนี่อ่ะเม็ดแร่เนี่ยอ่ะเม็ดแร่ อันนี้ก็น่าจะเม็ดแร่แต่ว่าแร่หลุดไปนะแต่ก้นเนี่ยโคตรใครดูพระ ใครดูก้นพระองค์นี้นะ เนี่ยพี่ก้นตัวหนอนเนี่ยก้นอย่างเงี้ย ก้นพระแท้เนี่ย อย่างเงี้ยเขาเรียก หลวงพ่อเงินนะ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะ อย่างนี้ตีนพิมพ์เอก็แล้วกันนะ เราอาจจะไม่เต็มร้อยสักเท่าไหร่นะแต่ผมบอกเลยว่ายังสวยอยู่นะ อย่างนี้ก็ 1,500 บาทอันนี้เป็นพิมพ์เอนะ เนี่ยนะพระหล่อโบราณต้องเป็นแบบนี้นะพี่นะจะเอามาสมบูรณ์เป๊ะปะเลยทุกอย่างไม่ได้หรอกฮะมันไม่เหมือนกับพระหล่อฉีด หล่อเหวี่ยงเนี่ยมันสวยหมดนะฮะพระอะ ผิวตึงเป๊ะนะแต่พวกพระหล่อโบราณนะจะต้องมี รูพุนนะตามงตามดทุกอย่างมันต้องเป็นแบบนั้นนะฮะในตามพุทธลักษณะขององค์พระแล้วเนี่ย ตาพระอินทร์เนี่ยเหมือนดวงตาจริงๆเลยฮะปลายเล็บผมเนี่ยเห็นไหม พิมพ์นิยมเอนะสวยแล้วนะพี่นะสภาพนี้ขึ้นคอได้เลยนะ บางคนถามว่าพระคุณเพชรขึ้นคอได้เลยไหมขึ้นคอได้เลยพี่นะขึ้นคอได้ทุกองค์นะ นี่ อย่างนี้นะ อย่างนี้สามชายนะจริงๆควรจะอยู่ใน 2-3 พันด้วยนะ มันเบลอไปหมดแล้วนะเช้านี้นะ อย่างเงี้ย 1,500 เนี่ย 1,500 ไม่รู้จะซื้อได้ยังไงไม่รู้จะว่าจะไม่ซื้อยังไงเนี่ยสังวานสองเส้นเลยนะ สังวานสองเส้นเลยนี่ เบ้าประกบพิมพ์นะทุกอย่างอ่ะนะมีครบหมดนะเส้นขนมจีนเนี่ยตั้งแต่หูลงมาเนี่ยจนถึงตรงนี้เห็นไหม นี่ อย่างนี้เขาเรียกก้นเรียบนะก้นเรียบเนี่ยอย่าคิดว่าไม่มีนะฮะ โอ้อย่างโหดเลยองค์นี้นะ 1,500 บาทนะพี่นะ ไวๆนะเน้นไวนี่อ่ะพิมพ์ A พิมพ์ A เนี่ยศีรษะก็จะมีอย่างเงี้ยนี่แหละคือความเป็นธรรมชาติขององค์พระหล่อนะพี่นะ พระหล่อเนี่ยพิมพ์เหมือนกัน แต่เชื่อเหอะว่าไม่เหมือนกันทุกองค์นะพิมพ์เนี่ยในลักษณะของพิมพ์เนี่ยพิมพ์เหมือนกัน แต่ว่าออก พระเนี่ย ไม่ได้ว่าจะออกมาเหมือนกันทุกองค์นะ จมูกโด่งๆเลยนะ อย่างนี้ก็ 1,500 บาทนะ อ่ะเสือนะ ตัวสุดท้ายแล้วนะ เนี่ย1,500 บาทนะใครไม่ซื้อไม่ว่าอะไรนะอันนี้คือปลายเขี้ยวเสือนะ ปลายเขี้ยวเสือแบบนี้นะพี่ราคานี่โอ้โหขนมเด็กนะฮะขนมเด็ก ราคาขนมเด็กนะเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะ นี่ตาลูกเต๋านะนี่ ไม่แพง 1,500 บาทผมไม่เคยขายผ้าราคานี้นะพี่นะอันนี้ผมมาลงให้นะ เอามาลงให้นะอันนี้ห้าชายอีกหนึ่งองค์นะ นี่ก้นเรียบนะนี่ ห้าชายวันนี้มีสององค์นะมีสององค์ สังเกตนะห้าชายอ่ะ จะมีสององค์นะมีองค์ในแถวนี้ก็ต่อจากสิงห์นะแล้วก็มาองค์นี้นะ ห้าชายในนานๆจะได้เจอนะพี่นะนานๆจะได้เจอ ห้าชาย เนี่ย อันนี้พิมพ์บีนะนี่พิมพ์นี่มีฟันมีลิ้นนะ และยังโหดนะเนื้อเนี่ยยังโหดนี่เนี่ย แต่ดูง่ายๆนะพี่นะ นี่ ขึ้นคอคล้องใช้ได้เลยนะ ผมชอบอะไรในพิมพ์เนี่ยผมชอบเม็ดเดือดเม็ดที่เดือดอะในพิมพ์เนี่ย เม็ดเดือดเขาจะเยอะนะฮะเม็ดเดือดจะเยอะ ทั่วองค์เลยนะฮะทั่วองค์ ใครมองพิมพ์ไม่ออกนะจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ พระเก่านะพระเก่า 1,500 บาทนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูแถวที่ 2,000 นะอ่ะแถว 2,000 ปิดตาแรกบางไผ่นะบางไผ่ดูเสี้ยนนะพี่นะ นี่ 2,000 บาทนะไม่แพงนะพี่นะ ดูง่ายๆเลยนะแร่บางไผ่อันนี้นะดูง่ายๆเลย หน้าพระเนี่ยจะโละแล้วนะพี่นะถ้าแบบนี้นะ ก็จะโละแล้วนะ ดูเสี้ยนนะฮะ บางไผ่ดูง่ายๆเลยนะบางไผ่องค์นี้นะพี่นะไม่เหมือนบางไผ่องค์อื่นแน่นอนนะฮะไม่เหมือนบางไผ่องค์อื่นแน่นอน นี่อย่างนี้ดูง่ายๆเลยนะ อาจจะไปไวสักเล็กน้อยนะเนื่องจากสายแล้วนะผมจะต้อง มีการทำงานต่อนะซึ่งนัดกันไว้นะ แต่ให้เห็นทุกซอกทุกมุมชัดเจนแน่นอนนะ จอบเล็กนะหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะนี่ จอบแท้ๆดูง่ายๆนะเล่นมีราคาเนี่ยมีช่องว่างให้แล้วนะพี่นะ ดูห่วงนะห่วงห้วยเขนเป็นแบบนี้นะ จอบอันเนี้ยอย่างน้อยเอาไปขายเนี่ยต้องได้เป็นหมื่นนะพี่นะต้องได้เป็นหมื่น หมายถึงว่าถ้าพี่เอาไปทำได้เนี่ยขายได้จริงๆเนี่ยต้องได้เป็นหมื่นนะยังไม่ได้เลยก็ต้อง 7-8 พันต้องได้นะฮะนี่เพราะมันเป็นจอบแท้นะ เนี่ย วัดห้วยเขนนี่ก็ปี2456นะหรือใครจะใช้นะ แนะนำเลยนะขึ้นคอได้เลยนะขึ้นคอได้เลยจอบวัดห้วยเขน2456นะ ไม่ธรรมดานะฮะต้นแบบของจอบ บางคลานปี15นะฮะตัวนี้นะ นี่ก็จะเป็นพิมพ์นิยมนะ เนี่ยอันนี้ 2,000 บาทนะนี่ มีเหตุผลที่แพงนะพี่นะพระมีเหตุผลที่แพง และพระที่แพงกว่านี้มันก็ต้องยอมมีเหตุผลนะอันนี้ดินทองดินไทยเต็มหมดนะอันนี้เป็นพิมพ์ B นะพิมพ์ B ดูหน้าตานะ อันนี้คือโหดจริงๆเลยนะโหดจริงๆ สวยด้วยโหดด้วยนะพี่นะสวยด้วยแล้วก็โหดด้วยนะ 2,000 บาทนะ อันนี้ก็เป็นองค์ดารานะเป็นพิมพ์ A องค์ดาราที่เคยเอามานำเสนอนะ แต่อันนี้พระเก่าจัดนะเก่าจัดจริงๆเอามาขาย 3,000 นะพี่นะพิมพ์เนี้ยนะแต่ขาย 3,000 เห็นไหม แต่พิมพ์เนี้ย เอามาเบาๆให้เลยนะพอดีไปเจอหลุดมานะไปเจอหลุดมา ต้นทุน ก็เลยลงนะเลยลงเลยมาขายให้เบาๆได้นะแบบนี้นะ อย่างเงี้ยอ่ะเอา 2,000 บาทนะพี่นะ 2,000 บาท ใครซื้ออยู่คงจำได้นะพิมพ์เนี่ยนะที่ผมเคยเอามาให้ดูนะ ที่จากในหนังสืออ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ B นะพิมพ์เล็กนะอันนี้มันเป็นพิมพ์ B พิมพ์เล็ก นี่กลดูง่ายๆยังโหดนะ เม็ดลงเม็ดแร่นะรอยพลุนทั้งองค์นะหิ่งๆเลยนะหิ่งๆเลยอันนี้นะ หิ่งๆเลย อย่างเงี้ยมีพิมพ์เล็กเนี่ยนะ พิมพ์เดียวกันนะพิมพ์เดียวกันเนี่ยนะ มีพิมพ์เล็ก แร่ทั่วองค์อ่ะพี่นะแร่ทั่วองค์ 2,000 บาทนะ นี่แหละคือเสน่ห์ของพระหล่อโบราณนะพี่นะ ซึ่งเพชรพิจิตรเนี่ยจะเป็นคนที่หลงใหลพระหล่อโบราณทุกชนิดเลยนะ อันนี้ก็ หลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนนะ อันนี้ 2,000 บาทไม่มีกำไรนะพี่นะอันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีกำไรไม่ได้ต้อแหลนะพี่นะจะบอกก่อนเลยว่า พระเนี่ยไม่มีกำไรนะซื้อเกินนะซื้อเกิน เอามาล้มมวยให้เฉยๆนะภาษาพระเขาเรียกว่าล้มมวยนะ เดี๋ยวนี้ผมจะมีพระล้มมวยเยอะนะในช่วงของตอนเย็นนะฮะ <coughs> อาจจะต้องเป็นถาดใหญ่แล้วนะถาดใหญ่ <coughs> วันนี้มีนัดหลายนัดเลยนะแล้วก็ ในช่วงของตอนเย็นก็จะต้องเดินทางนะ ต่างจังหวัด 2,000 บาทนะหลวงปู่รอดนะอ่ะอันนี้เป็นงานฮะ ปกติขายอยู่ 4,000 นะพี่นะขายอยู่ 4,000 เพราะว่า ตอนนั้นต้นทุนมันยังไม่ลงนะตอนนี้ต้นทุนลงแล้วอันนี้เป็นงานนะพี่นะเอา 2,000 นะเบาๆ 2,000 เนี่ยซื้อไม่ได้นะพี่นะ ด้วยความสัตย์จริงเลยนะ 2,000 เนี่ยซื้อไม่ได้นะฮะบอกก่อนเลยนะ 2,000 ซื้อไม่ได้ หลวงพ่อเฮงนะ หรือใครรู้ที่ก็ตีได้นะแต่อย่างเงี้ยผม เจ้าของเขาบอกผมมาเป็นหลวงพ่อเฮงนะ 2,000 บาทนี่ถือว่าราคาขนมแล้วนะพี่นะราคานี้นะ เป็นงานนะฮะชิ้นไม่ใช่เล็กๆเลยนะฮะใหญ่มากนะเป็นงานนะ ไม่ต้องอธิบายเยอะนะอ่ะอันเนี้ยเอา 3,000 บาทเนี่ยอ่ะ จากเดิมขาย 4,500 นะ เฉพาะกรอบก็แพงแล้วนะพี่นะนี่ไม่ต้องอธิบายเยอะนะฮะ เห็นก็รู้แล้วว่ากรอบเนี่ยไม่ใช่เล็กๆเลยนะ อันนี้คือพระใหญ่มากแล้วนะ เทียบกับโทรศัพท์นี่ก็จะครึ่งจออยู่แล้วพี่นะ ใหญ่ แล้วดูสนิมนะโหสนิมยังโหดอ่ะ นะ พระสนิมแดงนะพี่นะ เนี่ย แกถักเชือกใช้มานะฮะถักเชือกใช้มา ถักเชือกใช้มาจนเก่าแล้วอ่ะนะแล้วมานี่พร้อมเลี่ยมเลย ดูเถอะพระดูง่ายๆนะพี่นะพระข้างในเนี่ย ดูง่ายนะแต่ผมไม่รู้ว่าพระเนี่ยเขาเรียกว่าพระอะไรนะเท่านั้นเองนะ ถ้ารู้ที่ผมไม่ตีราคานี้แน่นอนนะอันนี้ 2,500 นะ อันนี้เป็นทอเล็กหรือทอใหญ่ไม่แน่ใจนะฮะ ตัวหลังหนังสือนะแต่มาพร้อมเลี่ยมเงินฮะ มาพร้อมเลี่ยมเงิน อันนี้ก็ 2,500 บาทนะ อ่ะเนื่องจากผมมีธุระเนาะอาจจะดูแบบว่องไวไปหน่อย อ่ะสำหรับใครที่สนใจพระเครื่องชุดนี้นะก็ติดต่อเพจพิจิตรนะ ตามนี้นะครับใครปิดพระวันนี้นะต้องบอกก่อนแล้วครับพี่นะ อย่างเร็วส่งพรุ่งนี้นะ อย่างช้าเลย อย่างช้าเลยอ๋ออย่างช้าเลยวันจันทร์นะอย่างช้าเลยวันจันทร์อย่างเร็วพรุ่งนี้วันอาทิตย์ อย่างช้าก็เป็นวันจันทร์นะอธิบายให้ฟังกันก่อนนะเพราะว่า วันนี้ผมเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยผมอาจจะต้องวันอาทิตย์เนี่ยผมต้องใช้เวลา ครึ่งวันเนี่ยกว่าจะถึงบ้านนะพอถึงบ้านก็กลับมาก็อาจจะแพ็คนะ อาจจะแพ็ค ใครโอนเลยเนี่ยผม ถ้าใครโอนวันจันทร์เนี่ยผมก็ไม่ได้แพ็คนะพี่นะเพราะว่ามันต้องขยับไปอีกวันหนึ่งเลยนะเพราะว่าผมจะดูจากยอดนะ ใครซื้อปุ๊บแล้วโอนเลยเนี่ยผมจะได้ล็อกแล้วก็จดไว้นะผมก็จะได้เขียนไว้นะ สำหรับเบอร์โทรติดต่อก็ตามนี้นะส่วนไลน์ก็ตามนี้เลยฮะพี่นะก็วันนี้อาจจะว่องไวไปสักหน่อยนะขออภัยกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้เพชรพิจิตรต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ